สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการคิดดีทำดีได้นำเรื่องราวของศูนย์เรียนรู้โครงการตามพระราชประสงค์หุบกะพงซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์สาธิตสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีครับ ศูนย์แห่งนี้นั้นแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการพัฒนาพื้นที่ทางการเกษตรให้พี่น้องชาวหุบกะพง ซึ่งหลายๆหน่วยงานนั้นให้ความสนใจเข้ามาศึกษาเพื่อนำไปปรับใช้น่าสนใจดีนะครับติดตามชมในช่วงหน้าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นุ่นอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ และด้านหลังของนุ่นนะคะ ก็คือศูนย์เรียนรู้โครงการตามพระราชประสงค์หุบกะพงค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์สาธิตสหกรณ์ค่ะ และศูนย์แห่งนี้ก็เกิดจากความมีพระเมตตาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อประสบนิกรชาวหุบกะพง ด้านในจะมีอะไรน่าสนใจไปติดตามชมกันค่ะ ทรงมีพระบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม จากนั้นเป็นต้นมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ทรงอุทิศเวลากำลังพระวรกายและพระสติปัญญา ในการช่วยเหลือประสบนิกร เพื่อให้ประสบนิกรมีชีวิตที่ดีขึ้น และตอนนี้นุ่นก็ยืนอยู่กับพี่นาทีนะคะ นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ สวัสดีค่ะพี่นาที
ครับสวัสดีครับสำหรับความเป็นมาของโครงการตามพระราชประสงค์หุบกะพงนะครับ เริ่มต้นเมื่อประมาณปี 2507 นะครับก็กว่า 45 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้รับทราบว่ามีเกษตรกรผู้ปลูกผักชะอำเดือดร้อน พระองค์ท่านก็ได้รับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับและมาทราบในภายหลังว่ายากจนไม่มีที่ดินทำกิน พระองค์ท่านก็ทรงดำเนินการจัดหาที่ดินให้นะครับเมื่อได้ที่ดินมาแล้วเนี่ยดินพื้นที่หุบกะพงเนี่ยเป็นดินค่อนข้างเลวไม่สามารถทำการเกษตรได้เต็มพื้นที่นะครับทำได้บางส่วน พระองค์ท่านก็ทรงพัฒนานะครับนำส่วนราชการนำผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยพัฒนาที่ดิน เพื่อที่จะให้เกษตรกรที่ยากจนที่พระองค์ท่านรับไว้เนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่ แล้วก็จัดสรรที่ดินให้สำหรับที่อยู่อาศัยและทำการเกษตร
แล้วก็ได้ยินข่าวว่าพระองค์ท่านทรงโปรดรับสมาชิกมันมีทั้งหมด 83 ครอบครัวนายเฉลิมก็ได้คัดเลือก ใน 83 ครอบครัวนะ คนแรก มาทดลองข้างบนนี่
เป็นบุตรคนโตของพ่อตีห้องแค้วซึ่งพ่อตีเนี่ยเป็นสมาชิกราย หนึ่งในราย 83 ได้รับให้ทานที่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่านะครับถ้าอยู่บ้านเราเนี่ยบ้านไม่ต้องเช่า ข้าวไม่ต้องซื้อนะต้นไม้ใบหญ้าเราสามารถปลูกได้ แล้วก็เหลือจากต้นไม้ใบหญ้าเราก็ไปแจกเพื่อนบ้านพอเพื่อนบ้านมีก็มาแจกเราเห็นไหมครับ ไม่ต้องซื้อเลยเพราะงั้นอยากให้เห็นแตกต่างที่พระองค์ท่านอยากให้เราอยู่บ้านอยู่อย่างพอเพียง
ความเป็นห่วงต่ออาณาประชาราษฎรขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประดุจดั่งดวงประทีปที่ส่องนำพาให้กับผู้ยากไร้ได้มีความหวัง โดยพระองค์ได้ทรงพระราชทานที่ดินแห่งพระองค์เพื่อพลิกฟื้นชีวิตของพสกนิกร พระองค์ยังทรงเป็นพระราชานักพัฒนา ที่มีพระราชหฤทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาต่อพสกนิกร เริ่มต้นโครงการแล้วพื้นที่ดินตรงนี้ที่บอกว่าเป็นพื้นที่ดินเลว ซึ่งก็เท่ากับว่าไม่สามารถที่จะเพาะปลูกอะไรได้เลย
ใช่ครับบางส่วนบางพื้นที่นะครับแต่ทีนี้พระองค์ท่านก็ทรงนำเรื่องเทคโนโลยีนะครับเรื่องการเกษตรแผนใหม่เข้ามาช่วยนะครับสำหรับทำการเกษตร
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจัดวางเทคนิคในเรื่องการเพาะปลูกนะครับจัดวางระบบชลประทานนะครับมาพัฒนาที่ดินแล้วก็ให้เกษตรกรเหล่านี้ได้เข้ามาอยู่อาศัยพร้อมทั้งเรียนรู้เรื่องวิธีการทำการเกษตรก็คือในบริเวณศูนย์สาธิตและทดลองการเกษตรนะครับชื่อเก่าปัจจุบันก็คือศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการหุบกระพง
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้ข่าวจาก ชาวบ้านทั่วๆไปว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านจะจัดสรรที่ดินให้ เกษตรกรคนที่ไม่มีที่ทำกิน ท่านก็เสด็จที่สวนผักเขาเรียกสวนผักข้างล่างนะ ท่านก็บอกว่า ให้อดทนสักนิดนึงแล้วจะหาที่ให้คนละ25 ไร่
ท่านจะให้ข้างบนนี่คนละแปลงละ25 ไร่นะ แต่7 ไร่มีนะแต่ว่า18 ไร่ ใช้น้ำฝน
ในเบื้องต้นจัดสรรที่ดินสำหรับทำการเกษตรเนี่ยครอบครัวละ25 ไร่
ค่ะ
แบ่งเป็น2แปลงนะครับแปลงหนึ่ง7ไร่จะมีระบบน้ำชลประทานรองรับสำหรับที่อยู่อาศัยรวมนะครับอีกแปลงหนึ่งเป็นแปลง18 ไร่จะอยู่ด้านนอกออกไปสำหรับทำการเกษตรที่อาศัยน้ำฝนนะครับแล้วก็เมื่อเกษตรกรเหล่านี้มารวมกันแล้วพระองค์ท่านก็บอกว่าให้เกษตรกรเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
ผนึกกำลังความสามัคคีเพื่อที่จะช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็คือในรูปของสหกรณ์ใช้ชื่อว่าสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัดนะครับจดทะเบียนเมื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ
12 สิงหาคม 2514 จากนั้นสหกรณ์ก็ดำเนินกิจการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะเมื่อก่อนนี้ก็เป็นลูกสมาชิกอยู่ในนี้ อยู่ที่แรกมีแค่100 ฝาหลังคาเรือน มาคิดทำพวกยาสระผม พวกยาสระผม ยาสระผมแล้วก็เป็นพวกครีมสปาอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้มาศึกษาดูงานนะครับที่โครงการพระราชดำรัสหุบกะพงนะครับ ได้ความรู้หลายอย่างเมื่อมาเรียนรู้ตรงนี้แล้วสามารถไปต่อยอดได้เลยนะครับ อย่างเช่นสินค้าโอท็อปอย่างนี้พอใจมากเลยนะครับ บางอย่างเราไม่เคยเจอมาเจอตรงนี้
นะคะวันนี้พานักศึกษาในหลักสูตรนักวิชาการศึกษารุ่นที่ 31 นะคะมาศึกษาดูงานที่หุบกระพงนะคะก็ได้รับความรู้ต่างๆหลากหลายมากนะคะอันนี้ที่ดิฉันอยากจะนำเสนอก็คือผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านนะคะซึ่งได้รับรางวัลสินค้าโอท็อประดับประเทศนะคะต้องบอกก่อนว่าในตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะน่าสนใจหลายอย่างก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพนะคะภูมิปัญญาสินค้าของเราด้วยค่ะ
วันนี้ได้มาที่โครงการพระราชดำรินะคะ ก็ได้อะไรกลับไปเยอะเลยนะคะ อย่างเช่นหมวกที่ฉันใส่ในวันนี้นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านหุบกระพงค่ะ
เมื่อปี 2515 นะคะก็เริ่มโครงการป่านสอนนารายณ์ สมเด็จท่านส่งครูมาสอนการทำ หมวกกระเป๋านะคะแล้วก็ พระราชทานจักรมาให้ชาวบ้านเย็บ นะคะแล้ว ชาวบ้านก็รวมตัวกันทำ ป่านสอนนารายณ์เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยประมาณ10คนค่ะ10คน ก็ขายในหมู่บ้านนี้นะคะเพราะว่ามี คนมาเที่ยวมาดูโครงการพระราชประสงค์หัวพงคนมาเที่ยว แล้วสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่สหกรณ์รับซื้อจากสมาชิกค่ะก็สหกรณ์ก็เลยสร้างศูนย์ศิลปาชีพขึ้นมาแล้วก็รับซื้อ สินค้าจากชาวบ้าน ให้มาส่งที่สหกรณ์และสหกรณ์ก็มารวบรวมขายที่นี่ป่านสอนนารายณ์นี่นะคะสหกรณ์เป็นคนปลูกเองนะคะแล้วก็ให้ชาวบ้านมา ทำเส้นใยแล้วสหกรณ์ก็ขายเส้นใย ให้กับคนที่ทำผลิตภัณฑ์แต่ก่อนทำผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาจะต้องไปถักเป็นเปียก่อนเพราะฉะนั้นชุมชนในหมู่บ้านเราเนี่ยมีอาชีพถักเปียกันเกือบทุกครัวเรือนค่ะแล้วก็คนชุมชนอื่นก็สามารถนำไปถักได้เป็นอาชีพเสริม
ป่านสอนนารายณ์คือพืชชนิดหนึ่ง ซึ่งสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนชาวหุบกะพง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ที่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระราชทานให้เป็นอาชีพแก่พสกนิกรเพื่อไว้เลี้ยงชีพและด้วยน้ำพระทัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีต่อพสกนิกร เปรียบได้ดั่งหยาดฝนที่ชโลมผืนดินอันแห้งแล้งให้พลิกฟื้นกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง